ประตูมันไม่ได้เปิดออกมาพร้อมเสียงดัง แต่มันเปิดออกมาพร้อมบรรยากาศที่กดทับทันที คุณก้าวเข้าไป แล้วจะรู้เลยว่าที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น ไม่ใช่ออฟฟิศที่คนคุยกันเรื่องแผนปีหน้า ไม่ใช่ห้องประชุมที่คนค่อยๆตัดสินใจ แต่มันเหมือนสนามประลองที่ทุกวินาทีมีราคา และทุกประโยคมีแรงกดดันซ่อนอยู่ หน้าจอเต็มไปหมด ตัวเลขวิ่งเหมือนหัวใจคนกำลังเต้น เสียงกดแป้น เสียงเรียกกันสั้นๆ เสียงหัวเราะที่เหมือนท้าทายมากกว่าสนุก แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจว่า นี่คือวัฒนธรรมที่แรงกว่าเงิน เงินเป็นรางวัลปลายทางก็จริง แต่สิ่งที่ทำให้คนติดอยู่ที่นี่ คืออะดรีนาลีนที่ถูกปั๊มเข้าเส้นเลือดทั้งวัน มันคือความตื่นเต้นแบบที่ชีวิตธรรมดาให้ไม่ได้ ความรู้สึกว่าฉันอยู่กลางเกม ความรู้สึกว่าฉันตัดสินใจตอนนี้แล้วโลกตอบกลับทันที ความรู้สึกว่าฉันกดปุ่มเดียว ตัวเลขเปลี่ยน เหมือนคุณมีพลังบางอย่างในมือ นี่แหละ Adrenaline Culture วัฒนธรรมที่ไม่ได้เลี้ยงคนด้วยเงินอย่างเดียว แต่มันเลี้ยงคนด้วยความรู้สึก และความรู้สึกที่หนักที่สุดคือ ความรู้สึกว่าฉันสำคัญ เพราะที่นี่ทุกคนถูกนิยามด้วยความคม ไม่ใช่ความดี ไม่ใช่ความพยายาม ไม่ใช่เจตนา คม เท่ากับรอด ช้า เท่ากับหาย ลังเล เท่ากับถูกกลืน อธิบายเยอะ เท่ากับไม่เข้าพวก คุณเริ่มเห็นกติกาที่ไม่มีใครบอก แต่ทุกคนทำเหมือนกัน พูดให้สั้น คิดให้ไว ตัดสินใจให้เร็ว แล้วอย่าทำตัวเหมือนคนกลัว เพราะความเร็วคืออำนาจ และในสนามแบบนี้ ความเร็วไม่ได้แปลว่าฉลาดเสมอไป แต่มันแปลว่าคุณมีสิทธิ์มีเสียง คุณลองนึกภาพตัวเองตอนอยู่ข้างนอก โลกปกติจะให้คุณค่ากับความสุภาพ ให้เวลาคุณคิด ให้พื้นที่คุณลองผิดลองถูก แต่ในโลกนี้คุณไม่มีสิทธิ์ลองผิดลองถูกต่อหน้าคนอื่น เพราะความผิดพลาดไม่ใช่แค่ผิดพลาด มันคือการถูกตรีตราว่าไม่คมพอ และนี่คือจุดที่เกมเริ่มทำงานกับตัวตนคุณ คุณไม่ได้แค่เริ่มทำงานใหม่ คุณเริ่มเป็นคนใหม่แบบถูกบังคับกลายๆ นี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่า identity upgrade การอัปเกรดตัวตนในทันที จากคนข้างนอกกลายเป็นคนในสนาม แค่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ แค่ได้ใส่บทบาทนี้ แค่ได้พูดภาษาเดียวกับคนเก่งๆ มันทำให้หัวใจผ่องขึ้นเงียบๆ มันเหมือนชีวิตกำลังบอกว่า เห็นไหม เธอมาถึงแล้ว เธอไม่ใช่คนธรรมดาแล้ว เธอมีที่ของเธอแล้ว แล้วตรงนี้เองจะมีความกลัวอีกแบบตามมา ความกลัวที่ไม่เกี่ยวกับตลาด แต่เกี่ยวกับการเสียตัวตนใหม่นี้ คุณเริ่มกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่คู่ควร กลัวว่าจะหลุดจากวง กลัวว่าจะกลับไปเป็นคนเดิม กลัวว่าจะโดนลดระดับ กลัวว่าจะถูกกลืน และพอความกลัวแบบนี้เกิดขึ้น คุณจะเริ่มตั้งกติกาใหม่ในหัวแบบที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ต้องเร็ว ต้องแข็ง ต้องชนะถึงจะอยู่รอด กติกานี้อันตรายมาก เพราะมันเปลี่ยนธรรมชาติของการเทรดไปทันที จากเดิมที่เทรดคือเกมของความน่าจะเป็น มันเริ่มกลายเป็นเกมของภาพลักษณ์ และภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่ทำให้คนหลุดวินัยได้ง่ายที่สุด ลองฟังประโยคที่คนในเกมนี้มักจะพูดกับตัวเองแบบเงียบๆ อย่าช้า อย่าดูอ่อน อย่าให้เขาเห็นว่ากลัว อย่าให้เขารู้ว่าไม่แน่ใจ ต้องทำให้ได้ ฟังดูเหมือนแรงผลักดี แต่ในโลกเทรด ประโยคแบบนี้พาคุณไปสู่การตัดสินใจที่เร็วเพราะกลัว ไม่ใช่เร็วเพราะคม และนี่คือความต่างที่เปลี่ยนชีวิตเทรดเดอร์ได้เลย เร็วเพราะคม คือคุณเห็นเงื่อนไขครบแล้วกดอย่างนิ่ง เร็วเพราะกลัว คือคุณอยากหนีความไม่แน่นอนแล้วกดให้จบ สนามนี้ทำให้คนจำนวนมากติดความเร็ว ติดการรู้ผลทันที ติดการได้ตัดสินใจ ติดการรู้สึกว่าคุมเกมอยู่
มันเหมือนชีวิตปกติเป็นถนนที่ต้องขับตามไฟ แต่โต๊ะเทรดเป็นมอเตอร์เวย์ที่คุณเหยียบได้สุด และถ้าคุณโตมากับความขาด หรือโตมากับการต้องพิสูจน์ตัวเอง คุณจะติดมอเตอร์เวย์นี้ง่ายมาก เพราะมันทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องรอใคร ฉันไม่ต้องขออนุญาต ฉันเอาชีวิตขึ้นมาอยู่ในมือฉันเองได้แล้ว แต่นี่คือจุดที่หนังสือเล่มนี้พยายามสะท้อน ว่าความรู้สึกนี่แหละ คือเหยื่อที่อร่อยที่สุด เกมไม่ได้หลอกคุณด้วยคำพูด มันหลอกคุณด้วยความรู้สึก แล้วค่อยๆทำให้คุณเปลี่ยนเป็นคนที่เข้ากับสนามได้ คุณเริ่มฝึกให้ตัวเองแข็งขึ้น เพราะถ้าใจอ่อน คุณจะพัง คุณเริ่มฝึกให้ตัวเองนิ่งขึ้น เพราะถ้าแกว่ง คุณจะโดนกิน คุณเริ่มฝึกให้ตัวเองพูดสั้น เพราะถ้าอธิบายยาว คุณจะดูไม่คม แต่การแข็งขึ้น มันมีราคาที่แอบซ่อน เพราะบางทีแข็งจะค่อยๆกลายเป็นด้าน ด้านกับความเสี่ยง ด้านกับความเครียด ด้านกับการนอนพัง ด้านกับการหลุดวินัย ด้านกับการพูดกับตัวเองแรงๆ คุณจะเริ่มยอมรับความผิดปกติเป็นเรื่องปกติ นอนน้อยคือปกติ เครียดจัดคือปกติ หัวใจเต้นแรงทั้งวันคือปกติ คิดเรื่องตัวเลขตลอดเวลาคือปกติ นี่คือจุดที่วัฒนธรรมอะดรีนาลีนเริ่มครอบงำ เพราะเมื่อคุณชินกับความตื่นเต้นระดับสูง ชีวิตธรรมดาจะเริ่มจืด ความสุขปกติจะเริ่มเบา แล้วคุณจะอยากกลับมาหาความรู้สึกแรงๆที่โต๊ะเทรดอีก ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะความรู้สึกว่าฉันมีชีวิต นี่แหละที่คำว่าแรงกว่าเงินมันจริง แล้วมันจะพาคุณไปสู่กับดักหนึ่ง ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว คุณเริ่มใช้เกมนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ตัวตน ถ้าวันนี้ฉันชนะ แสดงว่าฉันคู่ควร ถ้าวันนี้ฉันพลาด แสดงว่าฉันยังไม่ดีพอ ถ้าวันนี้ฉันไม่กล้า แสดงว่าฉันอ่อน ถ้าวันนี้ฉันลังเล แสดงว่าฉันไม่ใช่คนของที่นี่ จากนั้นการเทรดจะไม่ใช่เรื่องแผน มันจะกลายเป็นเรื่องศักดิ์ศรี และศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่แพงที่สุดในตลาด เพราะคุณยอมเสียระบบได้เพื่อรักษามันไว้ ตรงนี้ผมอยากให้คุณหยุดฟังแป๊บหนึ่ง แล้วลองสแกนตัวเองแบบตรงๆ เวลาคุณอยู่หน้าจอ คุณอยากชนะตลาด หรืออยากชนะความรู้สึกในหัว สองอย่างนี้ต่างกันมาก ถ้าคุณชนะตลาด คุณต้องเคารพความน่าจะเป็น แต่ถ้าคุณชนะความรู้สึก คุณจะรีบ คุณจะอยากจบ คุณจะอยากให้มันหาย และความอยากให้มันหาย คือแรงที่พาให้คนกดออเดอร์แบบไม่มีระบบ เพราะงั้น ถ้าคุณอยากเอาไปใช้จริง ส่วนนี้ผมจะให้เบรก 4 อัน เบรกที่ช่วยให้คุณอยู่ในสนามอะดรีนาลีนได้ โดยไม่ปล่อยให้มันเปลี่ยนคุณจนหลุดวินัย เบรกที่ 1 ตั้งชื่อโหมดก่อนเริ่ม ก่อนคุณเปิดกราฟ ให้คุณพูดในใจว่า ตอนนี้ฉันอยู่โหมดสนามประลอง หรือโหมดห้องทดลอง ถ้าเป็นโหมดสนามประลอง คุณกำลังอยากชนะ อยากพิสูจน์ อยากเหนือ โหมดนี้อันตราย เพราะอัตราจะขับ แต่ถ้าเป็นโหมดห้องทดลอง คุณกำลังเก็บข้อมูลทำตามแผน ยอมรับผลลัพธ์ โหมดนี้ปลอดภัย เพราะระบบจะขับ แค่ตั้งชื่อโหมด สมองคุณจะเปลี่ยนการตีความทันที จากฉันต้องชนะ เป็นฉันต้องทำให้ถูก เบรกที่ 2 กฎ 10 วิของคนคมจริง ก่อนกดเข้า ให้หยุด 10 วิ แล้วถามสองคำถามนี้ ฉันรีบเพราะเห็นเงื่อนไข หรือรีบเพราะกลัวพลาด ฉันทำเพื่อระบบ หรือทำเพื่อภาพลักษณ์ ถ้าคำตอบมีคำว่ากลัว หรือภาพลักษณ์ ให้ถอยมือออกจากเมาส์ทันที เพราะตอนนั้นไม่ใช่คุณที่เทรด คือวัฒนธรรมอะดรีนาลีนกำลังเทรดผ่านคุณ เบรกที่ 3 scoreboard ใหม่ที่ไม่ใช่ P&L เพราะสนามนี้จะหลอกให้คุณวัดตัวเองด้วยตัวเลขอย่างเดียว คุณต้องสร้างคะแนนอีกชุดหนึ่ง เพื่อไม่ให้ตัวตนผูกกับผลลัพธ์ ให้คุณให้คะแนนตัวเองหลังจบวัน0ถึง10 3 ข้อพอ ข้อ 1 วันนี้ฉันทำตามแผนกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อ 2 วันนี้ฉันคุมความเสี่ยงได้ไหม ข้อ 3 วันนี้ฉันหยุดได้ไหมตอนอารมณ์เริ่มแรง ถ้าวันไหน P&L ไม่สวย แต่ 3 ข้อนี้สวย คุณกำลังชนะในระดับที่คนส่วนใหญ่ไม่ชนะ คือชนะการเป็นคนที่คุมตัวเองได้ เบรกที่ 4 ประโยคตัด Identity Upgrade ไม่ให้กลายเป็นโซ่ เพราะตัวตนใหม่มันดี แต่ถ้าคุณกลัวเสียมัน มันจะกลายเป็นโซ่ที่ทำให้คุณเล่นต่อทั้งที่ควรหยุด ให้คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองวันละครั้ง โดยเฉพาะวันที่คุณรู้สึกว่าต้องชนะ ฉันมีค่า แม้ฉันจะไม่ชนะวันนี้ ฉันคู่ควร แม้ฉันจะพัก ฉันไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยไม้เดียว ประโยคนี้ไม่ใช่คำปลอบใจ มันคือการคืนอำนาจให้ตัวเอง ไม่ให้สนามเป็นคนกำหนดคุณค่า แล้วคุณจะเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่า โต๊ะเทรดจริง ๆ มันไม่ได้แค่สอนการเงิน มันสอนวัฒนธรรม วัฒนธรรมที่ทำให้ความเร็วดูเท่ ความแข็งดูเป็นจำเป็น และชัยชนะดูเหมือนทางเดียวของการอยู่รอด แต่ถ้าคุณไม่รู้ตัว คุณจะค่อยๆ ถูกหล่อให้เป็นคนที่เร็วขึ้น แข็งขึ้น และยิ่งชนะ ยิ่งกลัวแพ้ นี่คือจุดเริ่มของบท You Want Some เปิดประตูสู่โต๊ะเทรด แล้วพบว่าเกมที่นี่แรงกว่าเงินจริง ๆ แรงจนมันเริ่มนิยามว่าคนแบบไหนคู่ควร คนแบบไหนควรอยู่ คนแบบไหนควรหายไป และทันทีที่คุณเริ่มอยากอยู่รอดในสายตาคนอื่น คุณจะเริ่มทดสอบเส้นบางๆ ระหว่างความคมที่มาจากระบบ กับความเร็วที่มาจากความกลัว เส้นนั้นบางมาก และคนส่วนใหญ่หลุดตรงนี้โดยไม่รู้ตัว
แล้วพอคุณอยู่ในสนามนั้นได้สักพัก คุณจะเริ่มเข้าใจว่า โต๊ะเทรดไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลอย่างเดียว มันขับเคลื่อนด้วยอำนาจ ด้วยสถานะ และด้วยความต้องการจะเหนือกว่า และนี่คือจุดที่หลายคนเริ่มหลงทาง ไม่ใช่เพราะไม่รู้วิธีเทรด แต่เพราะเริ่มเทรดเพื่อพิสูจน์ตัวเองมากกว่าทำให้ถูกต้อง ในโลกนี้คำพูดไม่ต้องยาว คำพูดสั้นๆ แต่เฉือน แซวแรงๆ กดดันกันตรงๆ ท้าทายกันต่อหน้า หัวเราะแบบไม่ใช่เล่นๆ ทั้งหมดมันเหมือนเกมย่อยในเกมใหญ่ เกมที่เอาไว้บอกกันว่า ใครคุมสนาม ใครคม ใครควรอยู่ ใครควรหายไป นี่ไม่ใช่ดราม่า นี่คือวัฒนธรรมการแข่งขันที่คัดคนด้วยแรงกดดัน เพราะโต๊ะเทรดมันไม่ได้ต้องการคนเก่งอย่างเดียว มันต้องการคนที่ทนได้ ทนคำพูด ทนความเร็ว ทนแรงกดดัน ทนการถูกเปรียบเทียบแบบทันที แล้วพอคุณทนได้ รางวัลที่ได้ไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือการยอมรับ การยอมรับที่ทำให้หัวคุณเชิดขึ้นเอง และนี่แหละ คือเชื้อเพลิงที่อันตรายที่สุด สถานะ สถานะบนโต๊ะเทรดมันแปลกมาก มันไม่ได้วัดจากตำแหน่งงานอย่างเดียว มันวัดจากความคมที่คนอื่นเชื่อว่าคุณมี คุณตอบได้ไว คุณอ่านได้ขาด คุณกล้ากด คุณไม่สะท้านเวลาตลาดเหวี่ยง คุณพูดน้อยแต่ถูก คุณไม่แสดงความกลัว แค่นี้คนเริ่มให้ที่ทาง เริ่มให้เครดิต เริ่มฟังเสียงคุณมากขึ้น แล้วพอมนุษย์ได้เครดิต สมองจะเริ่มเสพมันแบบไม่รู้ตัว นี่คือ status addiction การเสพติดสถานะ หลายคนคิดว่าตัวเองติดกำไร แต่จริงๆ ติดการถูกมองว่าเหนือกว่า เพราะกำไรบางวันมันจบแล้วก็จบ แต่สถานะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีตัวตนตลอดเวลา และเมื่อคุณเริ่มเสพสถานะ คุณจะเริ่มปกป้องมันเหมือนปกป้องชีวิต นี่คือจุดที่เป้าหมายเลื่อนแบบเงียบๆ เลื่อนจากทำให้ถูกต้องไปเป็นชนะให้ได้ ชนะเพื่อรักษาภาพ ชนะไม่ให้ใครกลืน ชนะไม่ให้หล่นจากตำแหน่งในหัวคน ชนะไม่ให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่คู่ควร ฟังดูเข้มแข็งใช่ไหม แต่จริงๆ มันคือความกลัวในชุดสูท ความกลัวแบบผู้ใหญ่ ความกลัวแบบคนที่ไม่อยากเสียสิ่งที่ได้มา และตรงนี้เราจะเข้าแก่นข้อแรก Ego versus Edge Edge คือความได้เปรียบเชิงระบบ คือความน่าจะเป็น คือกติกา คือวินัย คือการจัดการความเสี่ยง แต่อีโก้ไม่สนใจสิ่งนั้น อีโก้สนใจ ฉันต้องเหนือกว่า อีโก้จะถามว่า ถ้าฉันไม่กด ฉันจะดูเป็นคนไม่คมไหม ถ้าฉันพลาด ฉันจะโดนมองว่าไก่ไหม ถ้าฉันแพ้ ฉันจะเสียหน้าไหม ถ้าฉันไม่เอาคืน ฉันจะเหมือนยอมแพ้ไหม เห็นไหม นี่ไม่ใช่คำถามของ Edge นี่คือคำถามของอีโก้ แล้วอีโก้ทำงานเก่งมาก มันไม่ได้มาบอกว่าไปหลุดวินัยสิ มันจะมาในรูปประโยคที่ดูสมเหตุสมผล ชัวร์อยู่แล้ว นี่มันของเรา เอน่า แค่นิดเดียว ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวพลาด วันนี้มือขึ้น ต้องกดให้คนเห็นว่าเราคุมเกม ฟังดูเหมือนความมั่นใจ แต่จริงๆ คือเอาตัวตนขึ้นมาขับแทนระบบ และทันทีที่อีโก้ขึ้นมาขับ สิ่งแรกที่หายไปคือ ความอดทน เพราะอีโก้ทนรอไม่ได้ อีโก้ทนเสียหน้าไม่ได้ อีโก้ทนแพ้ไม่ได้ อีโก้ทนให้คนอื่นชนะต่อหน้าไม่ได้ ดังนั้นอีโก้จะรีบ รีบเข้า รีบเพิ่ม รีบเอาคืน รีบทำให้มันจบ เพื่อให้ความรู้สึกไม่สบายในหัวหายไปเร็วที่สุด นี่คือเหตุผลที่หลายคนเข้าไม้พังที่สุด ตอนที่เขาอยู่ท่ามกลางสายตา หรือท่ามกลางการเปรียบเทียบ เพราะสายตาทำให้เกมไม่ได้เล่นแค่ในตลาด มันเล่นในหัวเราด้วย และนี่คือแก่นข้อ 3 comparison pressure อยู่กับคนเก่ง คุณจะเริ่มรู้สึกว่าต้องรีบพิสูจน์ ต้องทำให้เห็นว่า ฉันก็ของจริง ต้องไม่ให้ถูกกลืน ต้องไม่ให้ตกเป็นคนเงียบ ต้องมีจังหวะเด่นสักไม้ นี่คือแรงกดดันที่ทำให้คุณเริ่มสร้างไม้ แทนที่จะรอไม้ คุณเริ่มหาเหตุผลให้เข้า เริ่มมองข้ามความเสี่ยง เริ่มฝืนสัญญาณ เริ่มบิดแผนให้เข้ากับอารมณ์ เพราะเป้าหมายไม่ใช่ทำลายอย่างเดียว เป้าหมายคือชนะในสายตาคน แล้วตรงนี้คือประโยคที่อันตรายที่สุดในโต๊ะเทรด ฉันต้องเหนือกว่า
มันอันตราย เพราะมันทำให้เกมเปลี่ยนจากเกมความน่าจะเป็น เป็นเกมศักดิ์ศรี และในเกมศักดิ์ศรี คนมักยอมเสียเงินเพื่อรักษาหน้า ยอมเสียระบบเพื่อรักษาภาพ ยอมเสี่ยงเกินพอดีเพื่อไม่ให้ใครดูถูก ถ้าคุณอยากเอาไปใช้จริง ผมจะให้ระบบกันอีโก้ 5 ขั้นตอนที่ทำได้ทันที และใช้ได้ตลอดชีวิตเทรด ขั้นตอนที่ 1 ตั้งชื่อแรงขับก่อนเข้าไม้ ก่อนคุณกดให้ถามตัวเองว่าตอนนี้แรงขับคืออะไร แรงขับแบบ A เพราะระบบ แรงขับแบบ B เพราะอีโก้ แรงขับแบบ C เพราะกลัวโดนกลืน แค่คุณตั้งชื่อได้ คุณจะเริ่มดึงสติกลับมา เพราะอีโก้แพ้การถูกจับได้เสมอ ขั้นตอนที่ 2 กฎ 10 วินาทีตัดศักดิ์ศรี ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากกดเพราะอยากพิสูจน์ อยากกดเพราะอยากเหนือ อยากกดเพราะไม่อยากให้คนอื่นชนะ ให้หยุด 10 วินาที แล้วพูดประโยคนี้ในใจช้าๆ ว่าฉันไม่ได้มาแข่งกับคน ฉันมาแข่งกับความผิดพลาดของตัวเอง ประโยคนี้จะตัดสนามในหัวออกจากตลาดทันที ขั้นตอนที่ 3 สัญญาณเตือนว่าอีโก้แทรกแผนแล้ว ถ้าเกิด2ข้อขึ้นไปให้หยุดเข้าไม้ทันที 1. คุณเริ่มคิดว่าต้องให้มันชนะ 2. คุณเริ่มอยากเพิ่มหลอตเพื่อให้มันคุ้ม 3. คุณเริ่มเกลียดการยอมรับว่าแผนผิด 4. คุณเริ่มสนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงมากกว่ากติกา 5. คุณเริ่มรู้สึกว่าถ้าไม่เอาคืนคือแพ้คน นี่คืออีโก้ชัดๆ และถ้าคุณเทรดตอนนี้ คุณไม่ได้เทรดด้วยระบบ คุณเทรดด้วยศักดิ์ศรี ขั้นตอนที่ 4 เปลี่ยนสถานะที่ต้องการจากเหนือกว่าเป็นนิ่งกว่า แทนที่จะอยากเป็นคนที่คมที่สุด ให้คุณอยากเป็นคนที่นิ่งที่สุด เพราะคนที่นิ่งที่สุดคือคนที่คุมเกมได้จริง วัดสถานะตัวเองด้วย 3 ข้อแทน ฉันรอได้ไหม ฉันตัดได้ไหม ฉันหยุดได้ไหม ถ้าคุณทำได้ คุณเหนือกว่าแล้ว เหนือกว่าตัวเองเมื่อวาน ขั้นตอนที่ 5 ประโยคสรุปวันแบบคนรอด หลังจบวันให้คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองไม่ว่ากำไรหรือขาดทุน วันนี้ฉันไม่ได้พิสูจน์ว่าฉันเก่ง วันนี้ฉันพิสูจน์ว่าฉันคุมตัวเองได้ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่พาเทรดเดอร์อยู่รอดไม่ใช่การมีไม้เด่น แต่คือการไม่ให้เกมศักดิ์ศรีมากินระบบ
และถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเริ่มเห็นว่าโต๊ะเทรดมันไม่ได้ทำให้คนพังด้วยกราฟอย่างเดียว แต่มันทำให้คนพังด้วยการอยากเหนือกว่า อยากเหนือกว่าเพื่อรู้สึกปลอดภัย อยากเหนือกว่าเพื่อให้ตัวเองมีค่า อยากเหนือกว่าเพื่อไม่ให้ใครกลืน อยากเหนือกว่าเพื่อรักษาสถานะ นี่คือเชื้อเพลิงที่แรงมาก แรงจนมันเผาระบบได้ง่ายมากเช่นกัน และนี่คือคำถามที่อยากฝากไว้เป็นปลายคลิป คำถามสั้นๆ แต่แรงมาก วันนี้คุณกำลังเทรดเพื่อ Edge หรือเทรดเพื่อ อีโก้ เพราะถ้าคุณเทรดเพื่อ Edge คุณจะทำให้ถูกต้องแม้ไม่เท่ คุณจะรอแม้คนอื่นรีบ คุณจะตัดแม้คนอื่นเสียดาย คุณจะหยุดแม้คนอื่นไล่ แต่ถ้าคุณเทรดเพื่ออีโก้ คุณจะรีบ คุณจะฝืน คุณจะเอาคืน คุณจะเพิ่ม คุณจะพังเพื่อรักษาหน้า เลือกให้ดี เพราะในเกมนี้คนที่ชนะตลาดได้จริง ไม่ใช่คนที่เหนือกว่าคนอื่น แต่คือคนที่ไม่ต้องเหนือกว่าใคร ถึงจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า